จุดบั้งไฟเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทที่ บ้านดอนพระจันทร์อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
อ่านะครับในช่วงนี้นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ ในส่วนของนะครับพี่น้องประชาชนที่ จะมาร่วมชมนะครับการจุดบั้งไฟ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับที่อำเภอพนมไพร ซึ่งจำนวนบั้งไฟที่จุดในวันพรุ่งนี้มากกว่า หนึ่งพัน บั้งนะครับวันจะมีการถ่ายทอดเสียงจากสถานีวิทยุกระจายเสียง นะครับไม่ว่าจะเป็น เก้าสิบเจ็ด จุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะครับและไม่ว่าจะเป็น หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ดห้า พี่น้องก็ติดตามชมทางสถานีวิทยุได้นะครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะขบวนที่ สิบหก คณะเสี่ยวฮักโดยการนำของนายพรพรหมศิดารัตน์นะคะสาวงามผู้ถือป้ายนะคะนางสาววัชรมนวิเศษวงศาหรือน้องแทนอายุ สิบแปด ปีภูมิลำเนาตำบลหนองฮีอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดสัดส่วนส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรน้ำหนัก ห้าสิบสาม กิโลกรัมรอบอก สามสิบสาม นิ้วรอบเอว ยี่สิบห้า นิ้วรอบสะโพก สามสิบหก นิ้ว ชุดแต่งกายวันนี้ สวมชุดอีสานสั้นผ้าไหม
เสริงนางร่มขอฝนเสริงทำนา ลำเพลินและเต้ยลาขอเสียงปรบมือให้กับทีมเสี่ยวฮัก ดังๆด้วยนะครับ
น้องนกกราบ ให้พุทธมารจอมไทยพระบุญญาปกเกล้าเราไว้สำราญนาการดวงบารมี พระกนิษฐา เอกองค์พระผู้ทรงมี งดงามนักหนา เมตตาไพรฟ้าประชาสีพระเกียรติเกิงก้องธานีเทิดทูนชุลี ศิลปิน ไทยเอ้ยพระทรงทรงทำทรงงานให้สำราญยืนอย่างแต่ก่อนใส่เลิงเลิงบ่ได้มีหอดหอมหอดหอมมาอยู่สุข พระคุณท่าน พระคุณท่าน ยอดยอดยาดยอดยาธรณีทำลุงสุขนาคาบุญกวงที่ท่วงเข้าสู่หามปวงประชาทั่วทุกเขตบ้านเขตบ้านสาธุชนหน่อยใหญ่มาหอมใจทุกเจ้าประกันสาธุเจ้าว่าทรงพระเจริญ ไปไกลจนหอด
<laughs>
เสี่ยวหักยังสอบที่โจโกมันสีเต่ากันจังได้ มาเอาบุญบังไฟพนมไพรน้ำกันเถอะ ฮัลโหล เสียงไม่กระขาด ว่าน้องหัน ไปเสียง โอ้ ฮัลโหล เมืองพนมเมืองพนมไพรได้ยินหมูข่อยบ่ ได้ยินขบวนเที่ยวหากบ่ ฟังน้องหัน มุดเจ้าหูจะบอกว่าข่อยเห็นอีหยัง บอกปฏิ มันเป็นพิธีกรรมโบราณตั้งแต่ปูจักรชายาจักรชี ก็คือพิธีกรรม เสียงลักฟ้าลักฝนจากแม่นางดง เออ วังหนึ่งหัน ข่อยกับเอื่อยโอ้เอื่อยพะนะอายอาย เขาเป็นผู้ชายเนาะ ข่อยกับอายข่อย ไปตีลักฟ้าลักฝน บาดนี้ แต่บาคำทำนายเพิ่นก็เสียงไว้แล้ว เพิ่นเสียงไว้ เพิ่นสิว่าปีนี้สิเป็นจังใดแต่บาผลปรากฏว่าได้ปะเนี่ย เพิ่นบอกว่าปีนี้ ท่านคณะกรรมการน่ะ เพิ่นสิรวยพันล้านพะนะ เอา ผลคือว่าจังสัน เออ บัดนี้ ผู้เป็นเจ้าภาพคณะเสี่ยวฮักกะรวยพันล้านคือกันพะนะ เออ สิ่งที่ตามมาอีกบัดนี้ พี่น้องชาวพนมไพรผู้ทุกคนเนี่ย สิรวยพันล้านหมื่นล้านแสนล้านทุกคน สิบ่มีวันอดอยากปากแห้ง สิมีแต่ กินดี อยู่ดี เออดี เติมเอาอันนั้นนะ คันมาจังสันนั่นแม่ผู้ใหญ่ขอหนีก่อน สิไปต่ออีก คันมาใส่ของกันยาวเลยนะลูกนะ เอาเด้อ
ขอบคุณคณะเสี่ยวฮักนะครับที่มามอบความสุขความสนุกสนานและความร่ำรวยให้กับพี่น้องชาวอำเภอพนมไพร ขอเสียงตบมือให้คณะเสี่ยวฮักดังๆนะครับ สุดยอดอีกคณะหนึ่งนะครับ ศิลปะภาคเหนืออีสานคนตอนนะ ผู้ใดได้ยินเสียงพิณเสียงแคนเสียงกลองยาวของผมนี่